มา ก้าวแรกดูสิ โอ้โห สูงนะ สูงนะ โอ้ ดู เอาจริงๆเดินไปก็เสียวนะ เสียวจริง นี่คือจุดที่สูง นี่คือจุดที่สูงสุด พาไปดูวิวฝั่งนี้ นี่วิว นี่คือเส้นที่จะไปเชียงใหม่ ถนนแนวโค้งนั่นคือจะไปเชียงใหม่นะครับนี่ ตรงนี้เป็นสามแยก เส้นไฮเวย์หลักเลย แล้วได้วิวแบบนี้ ดูสิ
เออถ้าก็